สำหรับใครที่กำลังรอภาคเสริมนะครับของเกม Diablo 3 อยู่นะครับ ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Reaper of Souls นะครับ ตอนนี้ภาคเสริมกำลังจะออกมาวางจำหน่ายในวันที่ 25 มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ แต่ว่าก่อนที่ภาคเสริมจะมาครับ ตอนนี้ตัวเกมนะครับได้มีการอัปเดตใหญ่ครับแพท 2.0.1 นะครับ เพื่อที่จะต้อนรับการมาของภาคเสริมนี้ด้วยครับ โดยวันนี้ครับเรามีรายละเอียดคร่าวๆนะครับของแพทใหม่นี้ครับมาให้ดูกันแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ โดยตอนนี้ครับในเรื่องของ Auction House นะครับ ที่ซื้อขายไอเทมด้วยเงินจริงนะครับ US ดอลลาร์ตอนนี้ในเกมก็กำลังจะถูกเอาออกไปแล้วนะครับ ใครที่หาไอเทมขายเป็นเงินจริงตอนนี้ก็เสียใจด้วยนะครับ ระบบนี้จะถูกนำออกจากในเกมไปแล้ว ส่วนอื่นๆครับ ใน patch ใหม่นี้ครับ interface หน้าตาของการเล่นต่างๆครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับ อย่างที่เห็นนั่นนี้ครับ เป็นหน้าเลือกระดับความยากของเกมแบบใหม่ครับ มี normal hard expert master แล้วก็ torment นะครับ โดยที่แต่ละความยากนะครับ จะบวกค่าประสบการณ์ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการ drop ของไอเทมด้วยนะครับ นี่ยังมีการปรับระดับความยากแบบขั้นขึ้นอีก 6 ขั้นด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบความโหดนะครับ ก็ปรับกันได้ตามสบายเลยครับ นี่ครับในหน้า interface ก่อนเริ่มเกมนี้ครับ มีปรับ multiplayer ได้ครับว่าจะเปิดเป็น Public Game เพื่อให้คนอื่นมาจอยได้ หรือว่าจะเล่นแบบ Private คนเดียวก็ตามนะครับ ได้เหมือนกันครับ เอาละเดี๋ยวเราจะพาไปดูในเกมกันดีกว่าครับ ว่าระบบในเกมมีอะไรอีกบ้างครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปอ๋อเกือบลืมครับ แต่ที่แน่ๆครับตอนนี้ในเกมมีระบบ clan ด้วยนะครับ สามารถที่จะตั้งกิลด์ขึ้นมาได้แล้วครับ ให้ผู้เล่นได้ตั้งกิลด์นะครับ รวบรวมสมัครพรรคพวกครับ ไว้แชทไว้อะไรกันได้ในกิลด์สะดวกกว่าเดิมเยอะเลยครับ ในเกม patch นี้ครับ มีการปรับสมดุลต่างๆ เยอะมากครับ เพิ่มระบบใหม่มาก็เยอะครับ ระบบเก่าที่มีอยู่แล้วก็โดนปรับไปด้วยครับ ส่วน skill นะครับ skill เนี่ยมีการแก้ไขสมดุลนะครับ บาง rune ของอาชีพนะครับ จะมีความสามารถในการเปลี่ยนไปครับ บางอาชีพก็จะโดนเอาออกไปบ้างนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับมีเลเวล 70 ด้วยนะ แล้วก็ skill พิเศษของ 64 66 แล้วก็ 68 นะ
You have my thanks for bringing me with you.
ครับอันนั้นเป็น skill ของ
You are all I have in this age.
ภาคเสริมใหม่ที่กำลังจะมานะครับ ต้องซื้อภาคเสริมก่อนถึงจะสามารถเก็บเลเวลไปถึง 70 ได้ครับ ตอนนี้ทุกคนตัน7เอ้ยตัน 60 อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของไอเทมครับ ไอเทม drop นะครับ ตอนนี้จะ drop ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ แล้วก็ไอเทมใหม่ๆที่ drop มานะครับ จะมี stat ที่โหดมากครับ อย่างอันนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เห็นว่าบวก strength กันมโหฬารเลยครับ แบบหลักร้อยครับ ของเก่านั้นบวกแค่หลักสิบครับ แต่ว่าของไอเทมใหม่ที่ drop ลงมานั้นอย่างเก่า drop strength สัก 80 อย่างเงี้ย ของใหม่มาเป็น 300 เลยทีเดียวครับ แล้วก็อันนี้ครับที่เห็นอยู่เป็นระบบ Paragon นะครับ 2.0 นะครับ ระบบ Paragon แบบใหม่นะครับ ไม่ใช่ชื่อห้างนะครับ เป็นระบบที่ แต่ก่อนนั้นพอเลเวลตันเสร็จผู้เล่นเก็บค่าประสบการณ์ก็จะมาเก็บค่า Paragon เพื่อให้เพิ่มคุณสมบัติให้กับตัวละครได้อีก แต่ว่าตอนนี้ระบบ Paragon เปลี่ยนไปแล้วครับ เวลา level up ปั๊บเราก็จะได้แต้มมาครับสำหรับนำมาอัพค่า stat พิเศษต่างๆนะครับ ที่แบ่งออกเป็น 4 หมวดครับ ก็คือ Core Offense Defense แล้วก็ Utility ครับ โดยที่ Core นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของ stat ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสามารถอัพได้โดยตรงเลย เวลาที่ level up ครับ มันก็จะได้แต้มมาครับ 1 แต้ม ไล่เรียงไปทีละหมวดนะครับ ก็ใครอยากอัพอะไรก็อัพได้เลยครับ reset ได้ด้วยครับ อ๋อครับ และที่สำคัญนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 24 มีนานะครับ ใครที่เข้าเล่น Diablo 3 นะครับ ตอนนี้จะได้รับ ค่าโบนัสพิเศษคูณ XP นะครับ บวก 50% เลยทีเดียวครับ ช่วยให้การเก็บเลเวลแล้วก็เก็บ Paragon นะครับ อย่างที่เห็นครับแถบสีฟ้านะครับ ข้างหลอดเลือดนะครับ เป็นไปอย่างรวดเร็วครับ เพื่อให้เดี๋ยวภาคเสริมมาครับ ให้ตัวละครของเราได้มีเลเวลเต็ม max กันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ครับ วันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับสำหรับภาคเสริมใหม่ของ Diablo 3 มีชื่อว่า Reaper of Souls ครับ รับรองว่ามันแน่นอน